สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามีแอปดีๆ ที่ต้องควรมีติดมือถือมาฝากกัน วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ 10 แอปที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ทั้งการจัดการเวลา งานส่วนตัว สุขภาพ การเดินทาง และอีกมากมาย ถ้าอยากรู้นะคะว่ามีแอปไหนบ้าง ไปดูกันเลย แอปแรกนะคะที่เราอยากจะแนะนำ Google Keep สำหรับใครนะคะที่ชอบจดบันทึกและจัดการสิ่งที่ต้องทำ Google Keep เป็นแอปที่จดบันทึกที่ใช้งานง่าย และรองรับการจดโน้ตแบบรวดเร็ว ใส่รูปก็ได้ ใส่ลิงก์ก็ได้ หรือแม้แต่การทำรายการสิ่งที่ต้องทำให้คุณจดทุกไอเดียได้อย่างไม่ตกหล่น สรุปแล้วนะคะไอ้เจ้าตัว Google Keep เนี่ยสามารถจดบันทึกไอเดียและสิ่งที่ต้องทำได้แบบรวดเร็ว พร้อมระบบเตือนความจำช่วยให้ไม่ลืมกิจกรรมสำคัญ และบันทึกข้อมูลในรูปแบบต่างๆ เช่น ข้อความ รูปภาพ และเสียง แอปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการแอปสำหรับจัดการงาน และบันทึกไอเดียที่หลากหลาย รวมถึงแชร์โน้ตกับผู้อื่นได้ง่ายๆ แอปที่ 2 นะคะที่เราอยากจะแนะนำก็คือ Notion สำหรับการจัดการงานและโปรเจกต์ส่วนตัวหรือทีมนะคะ Notion นะคะเป็นแอปที่มีความยืดหยุ่นสูง เหมาะกับการจดบันทึก สร้างบอร์ดโปรเจกต์หรือจัดการงานแบบครบวงจร ทำให้คุณนะคะสามารถวางแผนและติดตามงานได้อย่างสะดวก โดยจุดเด่นนะคะของเจ้าตัว Notion เนี่ยก็คือมีฟีเจอร์ครบครัน เหมาะกับการจัดการงานส่วนตัวและทำงานเป็นทีม โดยสรุปแล้วนะคะเจ้าตัว Notion เนี่ยสามารถจัดการโปรเจกต์และงานแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นบันทึกนะคะ การสร้างบอร์ดโปรเจกต์ระบบตาราง หรือแผนผังความคิด ให้คุณวางแผนงานและจัดระเบียบได้เป็นอย่างระบบ โดยเจ้าแอป Notion นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจัดการงานส่วนตัวและงานทีม โดยสามารถสร้างหน้าเพจและ spreadsheet นะคะที่เป็นระบบมากยิ่งขึ้น แอปที่ 3 นะคะที่เราอยากจะแนะนำก็คือแอป Fitness Pal นะคะ ใครที่อยากเริ่มดูแลสุขภาพนะคะ และควบคุมอาหาร MyFitnessPal คือแอปที่ขาดไม่ได้เลย เพราะมีฐานข้อมูลอาหารที่หลากหลาย สามารถบันทึกแคลอรี่ในแต่ละมื้ออาหาร และติดตามเป้าหมายด้านสุขภาพได้อย่างง่ายๆ จุดเด่นของ MyFitnessPal นะคะ ใช้งานง่าย มีฐานข้อมูลอาหารที่หลากหลาย พร้อมคำแนะนำด้านโภชนาการ สรุปแล้วนะคะ MyFitnessPal เนี่ยสามารถติดตามการบริโภคอาหารและแคลอรี่ได้ พร้อมฟังก์ชันการบันทึกเมนูและการออกกำลังกาย เพื่อควบคุมสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพ แอปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมการทานอาหารและสุขภาพ รักษาสมดุลโภชนาการ และติดตามผลด้านการออกกำลังกาย แอปที่ 4 นะคะที่เราอยากจะแนะนำเลยก็คือ Sleep Cycle Sleep Cycle นะคะเป็นแอปช่วยตรวจวัดการนอนหลับและวิเคราะห์คุณภาพการนอนของเรา พร้อมตั้งนาฬิกาปลุกที่คำนวณจากวงจรการนอน เพื่อให้ตื่นขึ้นมาสดชื่นกว่าที่เคย โดยจุดเด่นของแอปนี้นะคะก็คือช่วยปรับคุณภาพการนอนและวิเคราะห์การนอนของเรา สรุปแล้วนะคะแอป Sleep Cycle สามารถช่วยวิเคราะห์การนอนหลับ และแจ้งเตือนให้ตื่นในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด เพื่อให้การตื่นเช้าเป็นเรื่องง่ายและสดชื่นมากขึ้น แอปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะปรับปรุงการนอน และอยากตื่นขึ้นมาสดใสในทุกๆเช้า แอปที่ 5 ที่ควรมีติดมือถือนะคะก็คือแอป Grab สำหรับการเดินทางแอป Grab นะคะ คงเป็นแอปที่ขาดไม่ได้เลย ช่วยให้เราเรียกนะคะ บริการรถรับส่งได้อย่างสะดวกสบาย รวมถึงบริการอาหารและส่งพัสดุในแอปเดียวเลย โดยจุดเด่นของแอปนี้นะคะ คือบริการที่หลากหลายครอบคลุมทั้งการเดินทางและการสั่งอาหาร สรุปแล้วนะคะ แอปนี้สามารถเรียกบริการรถรับส่ง ซื้ออาหารและส่งพัสดุได้ภายในแอปเดียว มีความสะดวกสบายในการใช้งาน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ใครที่เหมาะสมกับแอปนี้นะคะ ก็คือคนที่เดินทางบ่อยๆ หรือต้องการบริการสั่งอาหาร และพัสดุในชีวิตประจำวัน แอปต่อมานะคะ แอปที่ 6 Google Map Google Map นะคะ เป็นแอปนำทางที่จะช่วยให้การเดินทางเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ทั้งการเดินเท้า ขับรถ และการขนส่ง และใช้ขนส่งสาธารณะ พร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างการเช็คเส้นทางที่ติดขัด และการแนะนำสถานที่ใกล้เคียง โดยประโยชน์หลักๆเลยนะคะ ของเจ้า Google Map เนี่ย ก็คือนำทางในเส้นทางที่คุ้นเคย และไม่คุ้นเคย พร้อมข้อมูลสถานที่สำคัญ เช่น ร้านอาหาร ปั๊มน้ำมัน และสามารถตรวจสอบการจราจร ข้อมูลการเดินทางได้แบบเรียลไทม์เลย แอปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่เดินทางเป็นประจำ หรือคนที่ชอบท่องเที่ยว แอปต่อมานะคะ แอปที่ 7 Shopee หรือ Lazada การช็อปออนไลน์ก็คงไม่พลาด 2 แอปนี้ก็คือ Shopee และ Lazada ที่มีสินค้าหลากหลายให้เลือกซื้อ ทั้งของใช้ประจำวัน เสื้อผ้า และสินค้าราคาพิเศษ พร้อมโปรโมชั่นและโค้ดลดราคามากมาย จุดเด่นเลยนะคะ ก็คือช้อปปิ้งสะดวก มีโปรโมชั่นและสินค้าที่หลากหลาย สรุปแล้วนะคะ 2 แอปพลิเคชันที่กล่าวมาก็คือ สามารถช้อปปิ้งได้หลากหลายประเภทสินค้า พร้อมโปรโมชั่นและส่วนลดมากมายทำให้นะคะประหยัดเวลาและเงินในการซื้อของมากขึ้น แอปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ช้อปปิ้งออนไลน์หรือมองหาของราคาดีๆ และโปรโมชั่นพิเศษ แอปที่ 8 นะคะที่ควรมีในมือถือเลยก็คือ LINE สำหรับการติดต่อสื่อสารแอป LINE นะคะเป็นแอปแชทที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในประเทศไทยเลย ไม่ว่าจะคุยกับเพื่อน ครอบครัว หรือใช้ในที่ทำงานนะคะ ด้วยฟีเจอร์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการโทรวิดีโอคอลหรือการส่งสติกเกอร์น่ารักน่ารักนะคะ LINE เนี่ยก็ตอบโจทย์ในการแชทพูดคุยและสื่อสาร สรุปแล้วนะคะ LINE เนี่ยสามารถติดต่อตัวต่อตัวหรือแบบกลุ่มได้อย่างสะดวก มีฟังก์ชันทั้งแชท การโทร และก็วิดีโอคอล พร้อมสติกเกอร์น่ารักน่ารักและฟีเจอร์ที่ใช้ได้ทุกวัย แอปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะสื่อสารในชีวิตประจำวัน ทั้งการทำงาน ครอบครัว และเพื่อนฝูง แอปที่ 9 นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Banking App เช่น K Plus หรือ SCB Easy นะคะ แอปธนาคารออนไลน์จะช่วยให้การจัดการเงินง่ายมากขึ้น เช่น การโอนเงิน จ่ายบิล หรือดูยอดบัญชี เพียงแค่เปิดแอปนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปธนาคารเลย ทำให้สะดวกในการใช้จ่ายยิ่งขึ้น สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยในการจัดการเงิน สรุปแล้วนะคะ Banking App เนี่ยสามารถจัดการเงินได้อย่างปลอดภัย และรวดเร็ว ทำธุรกรรมได้ทุกที่ทุกเวลา เช่น โอนเงิน จ่ายบิล และตรวจสอบยอดเงิน แอปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจัดการเงิน โดยไม่ต้องไปธนาคาร ช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มความสะดวกสบาย แอปสุดท้ายนะคะที่เราอยากจะแนะนำก็คือ YouTube และ Netflix สำหรับคนที่อยากผ่อนคลายด้วยความบันเทิง YouTube และ Netflix นะคะ เป็นแอปที่มีทั้งหนัง ซีรีส์ และคลิปวิดีโอต่างๆ ให้รับชมได้ทุกที่ทุกเวลา ทำให้การพักผ่อนของคุณนะคะ สนุกมากยิ่งขึ้น โดยทั้ง2แอปที่กล่าวมานะคะ เป็นแหล่งบันเทิงสำหรับการดูวิดีโอ ซีรีส์ หนัง และสารคดี ซึ่งสามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลาตามใจคุณเลย ด้วยเนื้อหาที่หลากหลายที่ตอบโจทย์ทุกความสนใจ แอปนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ชอบพักผ่อนด้วยความบันเทิง หรือหาความรู้จากคอนเทนต์วิดีโอที่หลากหลาย และนี่คือ 10 แอปพลิเคชันเลยนะคะ ที่ควรมีติดมือถือ แต่ละแอปนะคะจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันของคุณ ลองดูกันนะคะว่าแอปไหนที่เหมาะกับสไตล์ของคุณ แล้วอย่าลืมโหลดไว้ใช้กันด้วย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อนๆกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะทุกคน